สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นุชก็จะพาท่านผู้ชมมาชมการเพาะ ผักบุ้งนะคะ ปลูกผักบุ้ง ไร้ดินนะคะ ที่เพาะอยู่ใน ตะกร้านี้นะคะ วันนี้วันที่3แล้วนะคะ วันนี้วันที่3แล้ว งอกแล้วนะคะ งอกแล้ว นี่มาแล้ว3วันค่ะ3วัน ผักบุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะคะ ก็ ปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ปลูกแบบไร้ดินนะคะ ก็จะใช้ มะพร้าวสับนะคะ กับขุยมะพร้าวนะคะ2อย่างเท่านั้นเองง่ายๆนะคะ3วันค่ะโผล่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งจะให้เห็นแค่ต้นเดียวนะคะ เพราะว่า นุชจะใช้มะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวนะคะ กลบปิดบังเขาไว้อีกนะคะ พอดีว่าต้นนี้ได้เห็นพอดีเนาะ โผล่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ3วันเท่านั้นนะคะ ไวมากค่ะ